สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยจะเฮ็ดขนมข้าวปาดนะจ้า หรือว่าข้าวโพดกวนนะเนาะจ้า นี่แม่ปอยจะมี นี่จ้ะ จะเป็นข้าวโพด อันนี้จะเป็นข้าวโพดใหญ่เนาะจ้า ถ้าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะจ้า นี่ข้าวโพดนี่บ่สามารถเอาไปต้มได้เด้อจ้า เพราะว่าเนื้อมันแข็ง มันบ่สามารถที่จะไปต้มกินเหมือนข้าวโพดหวานได้นะจ้า นี่ ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นข้าวปาด เพราะว่านิยมเฮ็ดเป็นข้าวปาด เพราะว่าข้าวโพดสายพันธุ์นี้นี่เนาะจ้า ข้าวโพดน่ะ แป้งหลาย เวลากวนบ่ได้ใส่แป้งเด้อจ้า นี่ ปั่นเอาแต่เนื้อข้าวโพดล้วนๆ เลยจ้า นี่จ้า เบิ่งแม่ปอยจะปอกเปลือกให้เบิ่ง นี่จ้า จะได้ฝักเป็นแบบนี้นะจ้า นี่ ที่บ่ทันได้แก่แฮง ถ้าแก่แฮง เนื้อมันแข็ง มันจะฝานบ่ได้เนาะจ้า ปอกเปลือกเอาแบบนี้แล้วนะจ้า แล้วเอาไปฝานออกจากฝักเลยจ้า มื้อนี้แม่ปอยจะใส่อยู่เจ็ดฝักเด้อจ้า ฝักขนาดเท่าๆ กัน ใส่อยู่เจ็ดฝัก เพราะว่าข้าวโพดมันแป้งหลายอยู่แล้วนะจ้า จ้า ข้าวโพดนะจ้า วิธีการฝานกะ นี่จะเอาหัวมันลงเด้อจ้า นี่ฝานแบบนี้ ค่อยๆ ฝนออกเด้อจ้า เพราะข้าวโพดมันแข็งจักหน่อย ใส่ข้าวโพดประมาณนี้ล่ะจ้า ค่อยจะมีแป้งหลาย ถ้าอ่อนกว่านี้ก็สิเป็นแป้งหน่อย เวลากวนมันสิบ่ค่อยแข็งเนาะจ้า จะบ่ค่อยแข็งตัวดี ฝานแบบนี้เลยจ้า จ้ะ ก็สิได้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็มาตัดใบเตยนะจ้า ใบเตยประมาณ 15 ถึง 20 ใบเด้อจ้า ตัดใส่แบบนี้เลยจ้า จะได้ใบเตยแบบนี้นะจ้า คนให้ใบเตยกับข้าวโพดเข้ากันเด้อจ้า จะตักใส่เครื่องปั่นเลยจ้า จะได้หน้าตาแบบนี้เด้อจ้า เตรียมน้ำไว้ลิตรหนึ่งเด้อจ้า กับกะทิอีก 500 ml เนาะจ้า จ้า ใส่น้ำเปล่าที่เตรียมไว้ลงไปเลยจ้า จ้า แล้วก็ใส่กะทิลงไป ปั่นพร้อมกันเลยจ้า หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่กระซ้อนจ้ะ เอาซ้อนคนคนคน หลังจากที่น้ำสะเด็ดลงไปหมดแล้วนะจ้ะ น้ำหยดออกไปหมดแล้ว นี่จ้ะ เนื้อข้าวโพดยังมีแป้งติดหลายอยู่นะจ้ะ สามารถเพิ่มน้ำได้อีกเด้อจ้า หลังจากที่รอบแรกที่แบ่งน้ำไว้แล้วนะจ้ะ สามารถเพิ่มน้ำได้อีก เทลงไปเลยจ้ะ เพิ่มอีกจักลิตรหนึ่งก็ได้เด้อจ้าน้ำ แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่หมดเด้อ ทยอยใส่เทื่อละหน่อย เพราะว่าข้าวโพดแต่ละฝักแป้งน้อยหลายบ่เท่ากันเนาะจ้า ตอนนี้เริ่มใสแล้วนะจ้า ตอนนี้แม่ปอยก็ล้างมือสะอาดแล้วนะจ้า จะเอามาปั้น ปั้นออกเลยจ้ะเนี่ย ปั้นให้เหลือแต่กากข้าวโพดเด้อจ้า น้ำที่เตรียมไว้อย่าฟ้าวใส่หมดเด้อจ้า ทยอยใส่เอา ถ้าจะเพิ่มน้ำ จะได้กากเป็นแบบนี้เนาะจ้านี่ กากเศษ จ้ะ เตรียมปั้นโถต่อไปเลยจ้า จะได้แบบนี้แล้วเนาะจ้า นี่ ก็ใส่น้ำลงไปจ้า ใส่น้ำใส่กะทิลงไปคือเก่า แม่ปอยสะดวกใส่เป็นกะทิกล่องเนาะจ้า ตอนนี้ก็ได้น้ำข้าวโพดหน้าตาแบบนี้แล้วนะจ้า ใส่เกลือลงไปจ้า นิดนึงจ้า ก่อนที่จะเอาขึ้นเตาเนาะจ้า ให้คนน้ำข้าวโพดก่อนเด้อ เพราะว่าแป้งข้าวโพดติดอยู่ใต้ก้นเนาะจ้า เห็นบ่จ้า นี่จะเป็นแบบนี้นะจ้า แป้งข้าวโพดนะ มันจะนอนก้นเนาะจ้า จะเฮ็ดให้ไฟไหม้หม้อ ตอนกวนก็ใส่ ตอนแรกจะใส่เป็นไฟกลางก่อนนะจ้า เตาที่แม่ปอยกวนก็คือแม่ปอยจะใส่เป็นเตาถ่าน ตอนนี้แป้งข้าวโพดบ่มีติดก้นหม้อแล้วนะจ้า ตั้งไฟได้เลยจ้า ถ้าเพิ่มน้ำเนาะจ้ะ ให้เพิ่มกะทิลงไปนำเด้อจ้ะ แม่ปอยจะเพิ่มกะทิลงไปอีก 300 ml จ้า จ้า ตอนนี้เนื้อมันข้นแล้วเนาะจ้า เนื้อนี่จ้ะ ข้นแบบนี้ ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า เทน้ำตาลลงไปเลย ความหวานนี่สามารถปรับลดหรือเพิ่มได้เด้อจ้า เทลงไปเลยจ้า กวนอย่าหยุดมือเด้อจ้า กวนไปเรื่อยๆ เลยจ้า เดี๋ยวติดก้นหม้อ จ้ะ ตอนนี้แม่ปอยก็กวนได้ที่แล้วเนาะจ้า จ้ะ จะได้เนื้อเป็นแบบนี้เด้อจ้านี่ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะจ้า เนื้อเข้มข้นแล้วนะจ้านี่ เตรียมถาดมาเทใส่ถาดเลยจ้า เทให้เต็มถาดเลยเด้อจ้า ตามที่ต้องการเลย ความหนา จ้ะ แข้งซ้ายแข้งขวาให้หนาเสมอกันเนาะจ้า นี่จ้า แม่ปอยก็สิรอประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงเนาะจ้า รอจนกว่าข้าวโพดกวนเนี่ยจะเย็นเด้อจ้า แล้วค่อยจะกลับมาพ้อกันใหม่นะจ้า เดี๋ยวรอข้าวโพดเย็นก่อนเนาะจ้า ตอนนี้ข้าวปาดของแม่ปอยก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะจ้า นี่แม่ปอยจะมาตัดนะจ้า ก่อนที่จะตัดก็แงะๆ ริมถาดก่อนนะจ้านี่ แงะๆ ริมถาดก่อนนะจ้า เพื่อที่จะบ่ให้ขนมติดขอบถาดนะจ้า แม่ปอยก็ล้างมือแล้วเรียบร้อยจ้า ตัดเลยจ้า ตามชิ้นที่มักนะจ้า ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะจ้า ตัดตามมักเลยจ้า ใส่มีดคมๆ ตัดเด้อจ้า ค่อยงาม มีดแม่ปอยบ่คม จ้า
เอามาล้างมือก่อน เอาล้างเลย นี่ล้างเลย มึงล้างเลย ล้างให้มีได้ลูก
จ้า แงะขึ้นเลยจ้า บัดทีนี้ จ้า เดี๋ยวค่อยๆ แงะขึ้น จะมาเบิ่งเนื้อข้าวปาดจ้า นี่เห็นบ่จ้า เนื้อเนียนสวยจ้า นี่ กวนแบบบ่ได้ใส่แป้งเด้อจ้า นี่ จ้า สีสวยจ้า จ้า เดี๋ยวแม่ปอยจะเอาให้เบิ่งเนื้อนะจ้า นี่ เนื้อข้าวปาดที่แม่ปอยเฮ็ดนะจ้า นี่ นี่ โอ้ จ้า เป็นตาแซ่บคักจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวปาดนำกัน หรือข้าวโพดกวนนี่นะจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
ให้ดูสองเสียง